โดเรม่อนตอน สติกเกอร์มองทะลุ
เอ๊ะภูเขาหลังโรงเรียนไม่ใช่แมวแน่เหรอ
ไม่ใช่ มันต้องเป็นแรคคูนอยู่แล้วล่ะ เฮ้ยนี่งั้นลองลองไปหาดูมา
เหรอน่าหนุกจังเลยเนาะถ้าเป็นแรคคูนนะนะ
เออไปเหอะไปเหอะทางนั้นก็
ชิซุกะ
<laughs> ไปกันเถอะ
อ๋อ
ฮะฮะฮะ
<laughs> เด็กคิสงี้
ฮะนี่จ้ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะแหม ดูสิเขียนเยอะสักขนาดนี้เชียว
ชิซุกะเองก็เขียนตั้งเยอะเลยนี่นา
นั่นมันอะไรอ่ะ
<laughs> ความลับจ้ะ
เออ
<laughs> ไปเถอะนะ
ไปกันอยู่สองคน อ้าว
แล้วทีนี้พ่อฉันก็ตกใจใหญ่เลย
เหรอเหรอ
แล้ว อีอะไรกันเล่าน่ารังเกียจที่สุดเลยคนคนนี้เป็นศัตรูของมวลมนุษย์
เด็กคิดอย่างนี้น่ะเหรอทำไมเล่า
ไม่เห็นจะต้องถามเลยไหนจะหัวดีเล่นกีฬาเก่งสารพัดมีน้ำใจสมกับเป็นลูกผู้ชาย
อ๋อก็ไม่เห็นมันจะผิดตรงไหนเลยนี่นะ
เพราะอย่างนั้นสิโถเอ้ยมันถึงน่ารังเกียจนะ
อ้าวฉันน่ะไม่เข้าใจเรื่องที่นายกำลังพูดเลยสักกระติ๊ดเดียว
โนบิตะเขียนจดหมายไปหาคุณอาเดี๋ยวนี้เลยนะคืนมูชักช้ามันจะไม่ดีนะลูก
ทราบแล้วเหรอครับ
ถ้ารู้แล้วก็รีบๆเขียนส่งสักทีสิ
อ๋อจดหมายเหรอ
คุณลุงอุตส่าห์ส่งพจนานุกรมมาให้ทั้งทีก็เลยต้องเขียนจดหมายขอบคุณน่ะ เฮ้ย ยุ่งยากชะมัดจะส่งมาให้ทำไมกันก็ไม่รู้
อ้าวพูดจาซีซัวแบบนั้นอีกแล้วนี่นะ
แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วมั้ง รีบๆส่งให้เสร็จดีกว่า ไปก่อนนะ อืมอืม อืม อืม อ
อืมื
มอื
อ๋ออะไรอะไรอ่ะอะไรทำอะไรอยู่เหรอ
ม รู้สึกว่าฉันจะเขียนผิดคำว่าจากโนบิตะกลายเป็นจากโนบิอินุน่ะ
เออเอาปะโถเอ้ยชื่อนายเองแท้ๆนี่นะ
แล้วทำไงดีอะ
ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนจะดีกว่าละมั้งเขียนผิดจะไม่หวังถูกหัวเราะเยาะแน่เลย
แต่ว่าฉันผนึกซองไปแล้วสิค่อยๆแงะออกแล้วติดกาวอีกทีจะเป็นไรไหมนั่นเนี่ย
อืม
อืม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 แกะแงะแงะไม่ได้อ่ะแกะไม่ออกอ่ะ
อืมอืม อ่ะ โอ้ยช่วยไม่ได้นะลองแกะดูเถอะนะ
แต่ว่าถ้าไม่ได้เขียนผิดก็รู้สึกมันงี่เง่าชอบกลนะนะ
อืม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 อ่าจริงสิ ฮ่านี่เลยแท่นกับสติกเกอร์มองทะลุ ฮ่าพอเอาสติกเกอร์นี่แปะที่จดหมายหรือว่าหนังสือปุ๊บนะจะสามารถอ่านข้างในได้เลย นี่แปะสติกเกอร์แบบนี้ ต่อไปก็ แล้วก็กดสวิตช์ปรับโฟกัสให้ดีๆ ชัดเลยชัดเลยนั่น
อ๋อจดหมายของฉัน
ถึงซองจดหมายจะอยู่ห่างแค่ไหนก็มองเห็นได้ชัดเลย
โอ้โห สะดวกดีจังเลยนะ
เออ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 คุณอาครับ ขอบคุณมากสำหรับพจนานุกรมโนบิ
อ๋อ
อ่ะคิดถูกแล้วล่ะที่ตรวจสอบดูซะก่อนนะอ้าวเขียนแก้ใหม่เถอะแล้วเข้า
ถ้ามีจุดอยู่สองข้างก็ช่างมันเถอะ
อ้าวโอ้ โอ้โอ้แล้วมันจะดีเหรอเนี่ย
ดีละ เดี๋ยวก็ต้องมานั่งทำการบ้านอีกแล้ว ขอเล่าจากชิซุกะกับเดคิซุงิดีไหมเนี่ย อืมอ้าจริงสิมีความคิดดีๆแล้ว <laughs> โดเรม่อน นี่โดเรม่อนฉันคิดว่าต่อจากนี้ไปนะอาจจะมีเรื่องแบบวันนี้เกิดขึ้นอีกก็ได้เพราะฉะนั้นขอสติกเกอร์นั้นเยอะๆเลยได้ไหม
มันก็ได้อยู่หรอกนะ
<laughs> ทีนี้นะเราก็สบายแล้ว
อ๋ออืม
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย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 จืบดูดูดูโอ้มันรับได้ด้วยโอ้
ยอดเลยยอดเลย
เฮ้ย บังอาจรับได้
อ่า หืมอยู่ไหนฮะฮึบ ไม่มีใครอยู่ อ่า <laughs> นี่ ถ้าเอาสติกเกอร์มองทะลุติดไว้ที่สมุดของเด็กคิดสงี้ละก็
ชิซุกะไอ้นั่นล่ะ
เฮ้ยฉันเอาใส่ไว้ในกระเป๋าของเด็กคิสงิแล้วล่ะจ้ะ
เฮ้ยเป็นจีจ๋ากันอยู่ได้
เฮ้ยวันนี้มีการบ้านเพียบเลยนะแอนเนอะ
ใช่ฟังแล้วน่าเบื่อจัดเลย
เออ อืมอีกนิดนึงละมั้ง
อะไรเหรอฮะ
อ๋อเปล่าเปล่า
อะอะไรแล้วพี่ลึกจังเลยแฮะโนบิตะเนี่ย
จูนได้เวลาแล้วสินะ ก่อนอื่นก็คณิตศาสตร์ เออเออเออสติกเกอร์ที่ติดสมุดคณิตศาสตร์เบอร์อะไรวะอ๋อ ไอ้นี่แหละนี่ โอ้โห การบ้านวันนี้ทำเสร็จหมดแล้วเหรอเฮ้ยขอบใจมากเลยนะ การลอกลอก เฮ้ยอ่า เอาละอ่าเสร็จแล้ว นี่แค่ลอกเฉยๆก็สบายจังเลยฮะต่อไปภาษาญี่ปุ่นเหรอโอ้ยแบบนี้ผลการเรียนต้องดีขึ้นแน่ๆเลย เอ้ยจะอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย สิบสองพฤษภาคมวันศุกร์อากาศแจ่มใสชิซุกะคืนนี้ฉันใช้กล้องโทรทัศน์ดูดาวบนฟ้าด้วยละดาวที่ฉันเห็นมันสวยมากเลยอยากให้ชิซุกะได้เห็นบ้างจังวันหนึ่งถ้าฉันได้ไปท่องอวกาศบ้างก็จะดี สิบสามพฤษภาคมวันเสาร์อากาศแจ่มใสเด็กคิซึงิฉันนึกเรื่องสนุกสนุกออกแล้วล่ะเอ้ย เดี๋ยวก่อนนี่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 มันชิชิชิซุกะกับเด็กคิซึงิและแลกเปลี่ยนไดอารี่อ๋ออ๋อความลับเรื่องนี้เองเหรอเฮ้ยเฮ้ย
สิบห้าพฤษภาวันจันทร์มีแม่คลึ้ม
ฮะเมื่อวานนี้นี่
งานแสดงเปียโนใกล้เข้ามาแล้วการเรียนลำบากมากเลยวันนี้โนบิตะนำมาถามการบ้านฉันก็เลยไม่มีเวลาฝึกซ้อมเลย
เอ้ย
สิบหกพฤษภาคมวันพุธ อากาศแจ่มใส ถ้าถูกรบกวนตอนฝึกซ้อมแล้วก็ให้มาที่บ้านฉันก็ได้ เดี๋ยวฉันจะสอนให้เอง แต่ว่าที่จริงแล้วให้โนบิตะทำด้วยตัวเองจะเป็นการดีที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเล่าดูถูกฉันทั้งสองคนเลยเหรอเนี่ย นี่นี่นี่เฮ้ย
อ้าวไดอารี่นะ
เละเละ
ขอบใจมากจ้ะฉันเฝ้ารอไดอารี่ของเด็กที่สงี้เสมอเลยอะเนาะ
เละ เละ เละเละเละ เละ เละ
อืมอืมอ้อใจร้ายที่สุดเลย
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
ฉันไม่นึกเลยว่าเธอจะทำเรื่องแบบนี้ได้
เออเดี๋ยวก่อนชิซุกะ ชิซุกะเป็นอะไรของเขานะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ
เอ้ย
ใครเป็นคนทำแบบนี้เนี่ย
โอ้ยจริงสิถ้าเขียนลงในแท่นมองทะลุก็ล็อกลงในสมุดด้วยอะ ว้าย
ฮะชิซุกะ
ฮะ เอ๊ะ
ฉันไม่ได้เขียนเล่นแบบนี้หรอกนะเธอเชื่อฉันสิ
แล้วถ้าอย่างนั้นใครเขียนล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ว่าฉันพอจะมีวิธีหาตัวคนร้ายนะ
เฮ้ย
ดูสิลายมือไม่ได้เรื่องจนเป็นเอกลักษณ์ขนาดเนี้ยพอกลับถึงบ้านฉันจะลองเอามาเทียบกับสคสที่ได้รับจากเพื่อนๆดูนะคิดว่าน่าจะรู้ตัวคนทำอ่ะ
เฮ้ย
นั่นนะสินะเรามาตรวจสอบด้วยกันเถอะ
ใช่งั้นขากลับไปแวะที่บ้านฉันก่อนนะ
ตายแน่ แย่แล้ว ถ้ารู้ว่าเราเป็นคนเขียนแล้วก็ต้องถูกชิซุกะเกลียดแน่ๆเลยยังไงต้องหาโอกาสทำลายหลักฐานให้ได้ซะก่อน
โนบิตะ
เฮ้ย
ถ้าไม่รีบไปที่ห้องดนตรีเดี๋ยวเขาก็เริ่มเรียนกันหรอก
อ๋อจ้าจ้าจ้า จะจะจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยจ้า โอ้ย
โนบิตะ
ไงทำอะไรอยู่อะฮะน่าสงสัย
เออเออคือว่าเปล่าไม่ได้
ฮะ
เฮ้ย
ทำอะไร
เปล่าก็ไปกันเถอะเฮ้ย
อ้อ
โอ้ยเกือบถูกจับได้เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
โทรลืมหลุยเอาไว้ซะได้อ่ะตุ๊ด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 อ่ะโนบิตะยังไม่ไปอีกเหรอ
เออ
อ้าวไปเร็วๆเข้าสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไรของมันเนี่ย
คือคือคือเราจะจะรีบไปจ้า
ถ้าไม่รีบไปครูดุนะบอกให้นะครูก็
ฮะ
เออ
เสียใจนะ
ใช่
โอ้ย
คนร้ายน่ะขโมยสมุดเล่มนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
แอบอ่านไดอารี่ของคนอื่นแบบนี้ยกโทษให้ไม่ได้
เฮ้ยในที่สุดก็ไม่มีโอกาสทำยังไงดีอ๋อชิซุกะ
เอ๊ะโนโนบิตะ
เออคือเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันที่บ้านฉันไหมหรือว่าจะไปที่ลานว่างก็ดีนะ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะวันนี้ฉันติดธุระไปไม่ได้
โอ้ ตายแน่ เฮ้ยขับขันแล้วสิฉันทำไงดี
ขอรบกวนด้วยนะคะ
อ๋อ เออ
นี่ไงสกสที่ได้มาของปีเนี้ยลองเปรียบเทียบกับลายมือในสมุดดูนะ
อืม โอ้จ้า
โอ้โหกำลังดูกันอยู่เลย จบสิ้นกันทีฉัน
อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ
โอ้นี่
เอ๊ะ
รอยเขียนเล่นหายไปแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ
เออจริงด้วยสินะ
แปลกจังเลยนะรู้สึกว่ามันจะเขียนอยู่ตรงนี้นี่นา
หายังไงก็หาไม่เจออะ ทำไมกันน่ะ
ทำไมกันน่ะ
ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยในที่สุดก็เสร็จสักที
กลับมาแล้ว
หืมอ้าวโนบิตะ
ฮะ
โถ่เอ้ยโนบิตะนี่แล้วก็เขียนเล่นบนแท่นมองทะลุได้ยังไงกันเล่า
อ๋อขอโทษนี่โดเรม่อนคือว่าตัวหนังสือที่ฉันเขียนเล่นนั่นน่ะ
ปะโถให้ตายสิกว่าจะลบออกได้ลำบากแทบแย่เลย
อ๋อ ไหน เพราะอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ฮึฉันอาจจะไม่ให้โนบิตะยืมใช้อีกต่อไปแล้ว
ของมันนั้นฉันก็ไม่อยากเห็นเป็นครั้งที่สองหรอกโอ้ยเกือบตาย